โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูต้นออดิบนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ถ่ายกลางคืนนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายกลางวันนะครับ ผมดูตัวเนี้ยครับ มันเป็นใบที่ออกเขียวเหลืองๆนะครับ เขียวทองๆนะครับ ดูลักษณะใบนะครับ นี่ถ่ายกลางวันเลยนะครับ เนี่ยฮะ ปกติมันจะเขียว แต่ใบนี้เขียวออกทองๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมดูนะ อย่างใบนี้ก็เนี่ยครับ มีจุดด่างเหลือง ด่างทองนิดนึงนะครับ ดูทุกๆใบเลยครับ เนี่ยสังเกตว่า สวยงามครับ มีอยู่กอเดียวนะครับ อย่างใบนี้ยิ่งนั้นก็ยิ่งสีทองอะครับ ออกใบเขียวทองนะครับ เนี่ยส่วนมากนะครับ มาดูใบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีลายออกทอง มาดูใบเล็กนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ใบเล็กนะครับ เดี๋ยวยิ่งใบนี้ก็เห็นไหมครับ ให้ดูนะครับ เนี่ยใบนี้ก็ออกลายทองนะครับ นะครับ แต่ก็มันก็ไม่ได้ด่างทองแบบเป็นด่างๆนะครับ แต่ที่ผมดูนี่เกือบทุกใบเลยนะครับ มันจะมีลายทองนะครับ คือมันแบบสวยงามอะครับ อันนั้นทองของแท้ครับ <laughs> อันนั้นมันแก่แล้ว แต่เนี้ยใบอ่อนก็ยังออกทองนะครับ เป็นทุกใบนะครับ เนี่ยยิ่งตัวเนี้ยใบอ่อนนะครับ เนี่ยลายสวยนะครับ อันนี้ถ่ายกลางวันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ถ่ายกลางคืนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูลักษณะใบนะครับ แต่ใบพวกนี้มันก็เนี่ยมีด้วงมากัดกินด้วยนะครับ เนี่ย นี่ลำต้นมันนะครับ ให้ดูใบเล็กนะครับ มันจะออกเขียวทองๆอะครับเนี่ย สวยอ่ะ เนี่ยใบเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ สวยมากอ่ะ คือถ้าดูลายเนี่ยมันจะสวยอะครับ ออบิทตัวนี้กินได้นะครับ ไม่ใช่ออบิท ออดิบนะครับ หรือว่าต้นทูนนะครับ ต้นทูนภาคอีสานเนี่ย เนี่ยใบสวยมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ คือปกติมันที่ผมดูๆทั่วไปมันจะไม่มีลายอย่างเงี้ยครับ มันจะเขียวอะฮะ แต่ต้นนี้มีลายทั้งหมดเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ไว้นะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยมันกินได้ครับ เอามาแกงใส่หมูครับ อร่อยมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนๆที่ ผมมี พอดีมีอยู่กอเดียวเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ไว้เยอะๆ เอาไว้ทำกับข้าวก็ได้ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ดูครับ ใบสวยมาก ลายออกแบบ อันนี้แบบ อันนี้ใบเล็กนะ เนี่ยยังดูลายนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะสวยอ่ะ ใบนี้ ใบนี้ก็จะมีด่าง มีด่างนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหม โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ